สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มากินข้าวนำกันนะครับผม
แม่น
กินข้าวเที่ยงเนาะ
ตอนนี้จักโมงละ
ตอนนี้เกือบบ่ายโมงละ ข้าวเช้าเที่ยง ข้าวเช้าเที่ยงแลงนะครับ
อันนี้อ่อนกว่า
ใช่ โอ้ ตัวนี้อ่อนกว่า อ่ะ อันนี้ไว้ สงสัยตัวนี้จะเป็นข้าว อันนี้เป็นข้าวที่อุ่นแล้ว ข้าวจั่งใดก็แซ่บคือเก่านะครับ ข้าวน้อยก็แซ่บ ข้าวหลายก็แซ่บนะครับ อาหารของมื้อนี้นะครับ ก็มีปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่นะครับ แล้วก็
พร้อมน้ำข้าวปุ้น
ปิ้งหมู
<laughs>
ข้าวปุ้นเจ้าบัวลอยนะครับ ข้าวปุ้น 20 แล้วก็พร้อมกับมาน้ำมัน 10 บาท 30 บาทนะครับ ได้เยอะมากนะครับ ที่เฮาซื้อตลาดบ้านบ่อน้ำ อันนี้ก็จะประมาณ 100 เนาะ เป็น 100 แน่นอน อ่ะ
อันนี้แจ่วแมงหยังเนาะ
ฮะ
แมงดา แจ่ว
เบิ่งก่อน แจ่วบอง แจ่วแมงดา ซื้อมาจากบ้านน้องเม็ก อันนี้ปิ้งหมู
กินหน่อไม้ <laughs> ยามเวลาเพิ่นอยากกินก็หาให้กินผู้เฒ่า
มันจะลืม แล้วก็หิว มันกินบ่หลายดอก ยามหิว หิวอีก หาอีก ถ้าคนบ่มี เอิ้นว่าคนที่บ่มีคุณธรรมประจำใจ คนบ่มีจิตใจเมตตา หรือว่าจิตใจอ่อนโยน หรือว่าจิตใจอีกแบบหนึ่งนะครับ จะดูแลไม่ได้
นอนแล้วเด็ก
คือจั่งเขาเจ้าละครสะท้อนสังคมหั่นล่ะ ละครสะท้อนสังคม คนที่เห็นแก่ตัว ก็เห็นคักเนี่ย คนที่เห็นแก่ตัว ขนาดมีคนที่ขอความช่วยเหลืออยู่ต่อหน้าต่อตา ไม่ช่วย ในขณะที่ตัวเองเป็นวิชาชีพ เป็นพยาบาล เป็นผู้ดูแลคนป่วยคนไข้อย่างเนี้ย ก็คือเขาไม่ยอม แล้วทีนี้ คนที่ขอความช่วยเหลือนั่น ทีหลังรู้ภายหลังว่าเป็นภรรยาของผู้อำนวยการโรงพยาบาล แล้วก็จะมา เลียแข้งเลียขา เอิ้นเอาภาษาชาวบ้านเขาเลยนะครับ มาเลียแข้งเลียขาว่าจะทำความดี แต่ที่สิ่งที่คุณทำไม่ดีนะ มันสำเร็จไปแล้ว มันปรากฏไปแล้ว คุณจะมาทำแก้ตัวจั่งใดมันก็แก้บ่ขึ้น
มันสายไปแล้ว
เพราะว่าคนที่จะทำดี จะดีทุกทุกเหตุการณ์นะครับ ทุกๆเหตุการณ์ เขาจะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารีช่วยเหลือคนอื่นจั่งซี้เนาะ มันจะเกิดขึ้นโดยสันดาน บ่แม่นโดยที่บอกให้ทำ คนอื่นบอกให้ทำ หรือจะไม่เกิดขึ้นโดยการบังคับนะครับ อันนี้บ่ต้องนับหนึ่ง สอง สามนะครับ เขาจะทำทันที
กินปลาเค็ง
ก็ยังมาดูแลผู้เฒ่านี่นะครับ มื้อนี้เขาเว้าเรื่องผู้เฒ่าแหน่จักหน่อยเนาะ แม้กระทั่งลูกของแกนะครับ ลูกของยายบัว ลูกสาวหล่าแท้ๆนะครับ ลูกสาวหล่าแท้ๆนี่มาดูแลแม่เนี่ย บ่ได้พออาทิตย์จักเทื่อหรอกนะครับ ทั้งๆที่เอื้อยก็บ่แม่นว่าบ่ได้บอกว่ามาซอยแหน่ แต่เอื้อยได้พักจักอาทิตย์หนึ่งก็ดี หมู่เขาเจ้าไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ ไปหั้นไปนี่ ลาวบ่ค่อยได้ไป นี่แหละก็คือเวลาที่ไปนั่นก็คือพี่สาวของผัวลาว ก็คือพี่สาวของเอาซ้ำนั่นล่ะนะครับ พี่แท้ๆนะครับ เสียชีวิต ผู้ที่บ้านเกิดของสามีก็ได้ไปกับผู้ที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือผม แต่ว่าการที่ดูแลผู้หญิงได้ดีที่สุดก็คือผู้หญิงคือกันเนาะ ก็คือลูกสาว ก็บ่แม่นว่าผมว่าให้น้อง แต่ว่าน้องบ่มีเวลามานะครับ เรื่องการเงินการคำจั่งซี้ หรือว่าการบริหารจัดการนั่นล่ะนะครับ ผมว่าขึ้นอยู่ที่การบริหารจัดการหลายกว่า มัน
แม่น มัน
ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่มันอีหลีนะครับ
แซ่บเนาะ
ลึงแล้วกินข้าวช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ เป็นอาหารเช้าเที่ยงเย็นรวมมิตร
แซ่บจนอมมือ
คักเลย แต่เบิ่งว่ามื้ออื่นนะครับ ถ้าถามสิ จั่งค่อยกินข้าวแล้วค่อยจะเคลียร์หลาน บางทีก็สิได้มาอีกนะครับ เขาเจ้ามาขายข้าวโพดเด้อ ข้าวโพดเด้อ ว่าซั่น รู้สึกจั่งใด กับการที่เขาเจ้าใช้ชีวิตมันหาขายของเป็นพ่อค้า เนี่ย ได้ยินแค่เนี่ย เอา ข้อยถามความรู้สึกของเจ้า
โอ้ย มันก็มีความสุขหั้นแหล้ว
บ่ รู้ ความสุขก็คือ
ความรู้สึกข้อย
มีความรู้สึกแล้วก็ความนึกคิดแบบไหน ก็คือขยายความนะ เอิ้นว่าขยาย
เฮาต้องเว้า เฮาต้องเอิ้นไอ้หยังเกาะ กับข้าวอีหยัง <laughs> แต่ว่าบ่ถืก แต่กี้ข้อยก็ไปขายผักแบบคือจั่งซี้ล่ะ ไปขายโลขาย บ่แม่นว่าปลูกได้หลายดอก ปลูกมามันกินบ่หมดนะ เฮาก็พอเอาไปขาย พอได้เงินมาใช้
เจ้าใช้วิธีการขายแบบใด เจ้าไปเฮ็ดจั่งใด เจ้าไปขาย เขาค่อยซื้อเจ้า
เอ้า เฮาก็ไปฮอดหน้าเฮือนตั๊ว เอาผักบ่ ซี้ตั๊ว
อ๋อ ไปฮอดหน้าเฮือนเขาเจ้าเลย
เออ
เอาผักบ่ นี่
แม่น ต้องถามแบบนั้นตั๊ว
อ๋อ เว้าค่อยๆ จั่งซี้ล่ะติ
อ๋อ แฮงๆ ว่ะ
บ่
บ่แม่นว่าอันฮ้องคือจั่งซี้ดอก เฮาก็ไปฮอด เออ สมมุติเจ้ามานั่งฮอดพี้ ข้อยก็เข้ามานั่งฮอดเฮือนพี้แหละ เอาผักบ่ จั่งซี้ ซื้อผักบ่ จั่งซี้ล่ะ
อันนี้เพิ่นฮ้องแฮงเลยเนาะ อยู่ถนนเฮาอยู่อีก ก็คือได้ยินเลย
เฮาก็ได้ยิน
อายบ่ได้เนี่ย
แม่น คันเฮาอายก็บ่ได้ขาย
ก็หนึ่งตัดเรื่องอายออกไป
แม่น
ถ้าเฮาผ่านพ้นจากเรื่องความอายแล้ว เฮาจะเหลือไว้ซึ่งความสุข ก็คือว่าความสุขหยัง ถ้าเฮาไปแล้ว เฮาขาย เฮาได้เงิน ในเงินนั้นล่ะ คือ โอ้ มื้อนี้ได้ขายดีเว้ย คุ้มค่าเว้ย คนซื้อดี ปกติจะไปเลาะหลายๆ ชั่วโมง อันนี้ โอ้ ไปชั่วโมงกว่า เบิดเลย จั่งซี้ เมื่อกี้ไปนั่งคุยกันกับแม่ค้านะครับ
แม่ค้าอยู่ไส
แม่ค้าก็คือเพิ่นหาสิ่งของที่ได้จากท่งไฮ่ท่งนา จากฮั้วจากสวนนี่ล่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิไปขาย ไปขายตลาด เพราะว่าคนซุมื้อนี่นะครับ เอิ้นว่าค้านนะครับ คนนี่ค้านหลายกว่าเก่าก็ได้ หรือว่าถ้าจะเอาให้สวยงามนะครับ ก็คือว่าคนบ่มีเวลานะครับ เอิ้นว่าบ่มีเวลา น่าจะสวยงามกว่าเนาะ คือจั่งเห็นหน่อไม้มาเนี่ย อันสุกแล้วบ่มีบ่ ว่าซั่นเด้ คันอันสุกแล้ว อันปอกแล้วบ่มีบ่ ว่าซั่นเด้ มานี่ อันว่า คันว่าหน่อไม้สิไปซุปไปหยังเนี่ย อันเคี่ยนแล้วบ่มีบ่ น้ำยานางใส่น้ำบ่ ซุมต้มใส่น้ำยานางแล้วบ่มีบ่ ก็ประมาณนั้นน่ะ แม่ค้าทุกมื้อนี้นะครับ ต้องทำใจแล้วก็ต้องบริการให้มันได้ใจลูกค้าอีหลี นะครับ คือมีเหลืออย่างเดียวที่แม่ค้าบ่เฮ็ดก็คือ ปรุงอาหารให้พร้อม เจ้าสิเฮ็ดหยังข้อยสิเฮ็ดให้ จั่งประมาณเนี้ย คือจั่งซื้อปลาบ่ เอาไปซื้อปลา เขาถามหยังก่อน
ซื้อปลา เขาก็ถามว่าเฮ็ดแนวใด คั่วแนวใด สิแกงบ่ สิอันเผาบ่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
นี่คือแม่ค้าต้องเฮ็ด
แม่น
แล้วเขาเต็มใจทำทุกคน บ่แม่นว่า โอ้ย คือยากแท้ เขาบ่ได้ว่านะครับ อันคือจั่งเนื้อ คือจั่งหมูจั่งซี้ เอ้า ซอย ข้อยสิไปเฮ็ดเนื้อ อันเนื้อด้างย่างเกาหลี ข้อยสิไปเฮ็ดซี้นดาด สไลด์ให้เด้อ เฮ็ดให้จัดให้นะครับ ข้อยสิเอาไปอ่อม ว่าซั่น ก็ยังไปซื้อไปอ่อม ก็ยังไปซื้อตีนหมูแม่นบ่ สับให้พร้อม ส่ำตอนอ่อมเลย ของที่เฮามาก็มีแต่เตรียมตัวล้างใส่หม้อ
แม่น
แต่ว่าอยู่ทางบ้านเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดคักปานนี้เนาะ
บ่
ก็มีแต่ปลา
มีแต่ปลา
มีแต่ปลาที่คั่วให้
มีแต่ปลาคั่วให้ มีแต่ปลาหั่นแหละคั่วให้
ซุมหมูซุมมื้อนี้บ่เฮ็ดให้เลย
บ่ หนังก็บ่มี หนังก็บ่มี อันที่เพิ่นซอยหั่น
หนังที่ซอยแล้วที่มาใส่ลาบใส่คั้นส้มนี่บ่มี เป็นแผ่นมีบ่
เป็นแผ่น บางเทื่อก็เห็นมี บางเทื่อก็บ่มี
มันแต่ละพื้นที่เนาะ
แม่น
การขาย การสิ่งแวดล้อม <laughs> มินตา
เพิ่นท่องไว้ ย้านลืม <laughs> เพิ่นท่องตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
<laughs>
ถามว่าท่องไว้บ่ ย้านลืมบ่ ว่าซั่น
บ่นอนจักเทื่อเลยมื้อนี้
แม่น
มาฮอดนี่ลาวนอนหลับ ลาวตื่นขึ้นมาก็หาข้าวให้ลาวกิน
บางทีลาวแปลก เฮาอยู่นำ
ก็คือแปลกหน้าล่ะ
แม่น
แปลกหน้า
เพิ่นก็เลยบ่หลับ
บ่หลับ บ่กล้านอน กินข้าวเหนียว สิกินเจ้าลอยบัดนี้
เพิ่นแปลกหน้าก็เลยบ่หลับ เมื่อเช้าเฮามาฮอดหลับดีดี เริ่มหลับแล้วเด้ ง่วงแล้ว
หลับแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นตื่นมาสิถามว่าเพิ่นฝันเห็นหยัง
มาหยอกกัน
มาหยอกกัน
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นสิจื่อ เพิ่นสิจำ
จำชื่อเฮาได้บ่นะ
ชื่อที่เราท่องไว้
แม่น เฮาก็ถามอีกตัว
อีมินตากับบักสำริดว่าซั่นลาวว่า ผู้เฒ่าเบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเด็กน้อยนั่นล่ะ ส่ำกันล่ะกับเด็กน้อย แจ่วแมงดา แจ่วบองแมงดาครับ
ข้อยบ่ค่อยปานใด บ่มักกินมัน
แมงดามันจะมีกลิ่นหอม กลิ่นธรรมชาติ เป็นของกลิ่นส่วนตัวของเขา
เจ้าว่าหอมหั้นแหล้ว
แม่น ข้อยมัก
ถ้าผู้ใดบ่มักก็ว่าบ่มักหั้นแหล้ว
ข้าวปุ้น อ่ะ
ลองชิมเบิ่งดู
เอาหลาย อึ๊บ เนี่ย อันนี้เป็นน้ำลาว น้ำยาลาว แกงนี่ล่ะ เดี๋ยวหามันก่อน มันจะขอเทเลย ยุ่มปากก่อน ยุ่มปากแล้วสั่น แล้วก็จะใช้วิธีนี้เลย ไม่ต้องตัด อ๋อ พอละ
ใส่หลายมันก็เป็นแต่น้ำหั้นแหล้ว
แซ่บ แซ่บอยู่
อย่างวะ
มาครับพี่น้อง
ผู้ลางคนก็บ่มักได้กินขนมจีน
ผู้ลางคนก็มัก มักแบบว่ากินได้ทุกมื้อ
แม่น
ตำบักหุ่งอีกอันหนึ่ง
แม่น ตำบักหุ่ง หรือว่าตำอันข้าวปุ้นซื่อๆ ก็แซ่บ
น้องข้อยน่ะกินได้ทุกมื้อ
บ่
ตำบักหุ่ง ยามคืนก็ตำ ตื่นขึ้นมาตำโลด
น้องผู้นี้เนี่ย
น้องผู้อยู่อันนั้น
อยู่ไส
ผู้อยู่ชลบุรี
โอ้
ครับ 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 เติม เติม เติม
ก็ว่าอยู่สิเติมอยู่
<laughs> เจ้าก็ว่า
แซ่บเนาะ
เจ้าก็ว่าสิเติมเหมือนกันเด้ นี่ล่ะคือเป็นรสบ้านๆ เนี่ย ที่ข้อยกิน คือเป็นรสที่กินมาตลอดนะ มันเป็นรสการปรุงแบบเนี้ยที่มักนะ อันไหนที่เฮาคุ้นเคยตั้งแต่น้อย มันจะแซ่บนะครับ ติดใจ
แซ่บอยู่ คันว่าสิตื่มก็สิออกนอกกล้องพู้นแหล้ว
ออกนอกกล้องแบบใด
ออกนอกกล้อง
โอ้ย เพิ่นบ่ว่าดอก การอยู่การกิน
เว้าหยอกซื่อๆ เด้อพี่น้อง
ใส่น้ำหลาย เอาใส่ที่สองเอาเลย เบิ่ง มันจางบ่
คันบ่เว้าหยอกก็บ่มีแนวหัว
<laughs> กินได้กินเลย
แม่น
ยามกินได้
ยามกินได้กินเลย
ปากกว้างหูคอเลิก ให้ได้กิน หาให้กิน ยามล้มหมอนนอนเสื่อ ยามเจ็บยามป่วย โอ้ย มันแซ่บปานใดก็กินบ่ได้เด้ กินบ่ได้ ว่าเด้ แม่นบ่ อ่ะ เนี่ย กินบ่ได้ดอก ว่าซั่น
อิ่มฮอดมื้ออื่นพู้นแล้วนี่ กินหลายคัก
<laughs>
เนาะ แต่ว่าอิ่มฮอดมื้ออื่นบ่ มื้อแลง อันไลฟ์สดหิวข้าวอีกแล้ว
มื้อแลงตอนดึกก็หิวอีกแล้ว ลูกค้าจะมาประมาณ 2 โมงกว่านะครับ เออ 2 ทุ่มกว่า
2 ทุ่มกว่า
2 ทุ่มกว่า ก็เจ้านี่จะร้องเพลงง่าย
แม่น
ร้องเพลงง่ายนะครับ ร้องเสียงไม่ดีหรอก แต่เขาก็คือตัดสินใจง่ายและ
แม่น
คือเขาเชื่อเฮานะ
แม่น เพิ่นตัดสินใจง่าย ก็คือลางคนน่ะ โอ้ย
ร้องสามเทื่อยังบ่ได้อยู่
สามเทื่อยังบ่ได้
ยังบ่เอา
ก็ยังว่าอยากอันนั้นอันนี้อยู่เด้
แก้หน้าแก้หลัง
ลองเฮ็ดเบิ่งรอบนี้ว่าบ่คือ แล้วก็มาเฮ็ดรอบใหม่อีกไปเรื่อยๆ
สงสัยจะเซาแล้วมั้ง บอกว่าจะคืนมัดจำไปแล้วเนี่ย เซาเฮ็ด เฮ็ดยากโพด ตัดสินใจยากโพด ไม่มีความเชื่อมั่นในคนที่ทำ ไม่มีความเชื่อมั่นตัวเอง เหมือนกับว่าโยนหินถามทางเนี่ย แบบนั้นอ่ะ คือไม่ชอบนะครับ ผมบ่ชอบอีหลี ผมบอกเลย ผมบ่ได้เกรงใจพร้อม แล้วก็เป็นคนรวยด้วยนะครับ ที่มาทำ ไผก็เอิ้นว่าเสี่ยทั้งเบิดอะนะครับ เอิ้นว่าเสี่ยทั้งเบิด แต่ในการที่มาทำงานแค่เนี้ย แบบนี้ก็ไม่ได้เชื่อใจเราก็ ผมก็บ่รับคือกันนะครับ คุณจะใหญ่มาจากไหนก็ช่าง ไม่มั่นใจผมก็ไม่ต้องทำ
แม่น แบบเฮาได้เงินมาแบบบ่อันสบายใจนะ <laughs> เฮ็ดแล้วมันบ่สบายใจนะ
คนที่เขาดังเพลงติดเพลงหยังจั่งซี้ เขาบ่ได้ยากจักเม็ดนะครับ บ่ได้ว่าอันนั้นอันนี้แก้หน้าแก้หลัง แต่ว่านี่จักแม่นหยังเว้าตบมือก็ยังบ่เข้าจังหวะอยู่ โอ้ จักแม่นอิหยังกะดอกกะเดี้ยนะครับ ผมบ่มักนะครับ
ถ้าสิเฮ็ดอันมันก็ดนอยู่เด้เพลงนี้
บ่แล้วง่าย จบบ่เป็น เดี๋ยวจะเอาผู้นั้นมาร้อง เดี๋ยวผู้นี้มาร้อง ให้มันถืกใจเจ้าของนะ
ถ้าบ่ถืกใจก็แก้ เอาใหม่ เฮ็ดใหม่อีก
แค่คุณเลือกนักร้องมากอะ
บ่คือ
อ่านแล้วเบิ่งแล้วก็เหมือนกับว่าต้องการอะไรบางอย่างที่นอกเหนือจากการร้องเพลงแหละ บ่กล้าเว้าไปหลายกว่านี้ หามันบ่แม่นเนาะ หามันบ่แม่นตามที่คิด ว้าย
อิ่ม
ขี้โพขึ้นเลยเด้ครับบาดนี้ อู้ กินบักอย่างคัก ข้าวเหนียวเบิดหลายปั้นนะครับ ปลามันๆ ปลาเข็งยังๆ ปลาดุกยังๆ อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วมีส้มนี่ น้องเฮ็ดห่อส้มไว้นะ ส้มเนื้อเด้อ ส้มซี้น นี่ห่อส้ม มันมี ซื้อเนื้อใส่ตู้เย็นมาให้อ้ายอีกต่างหาก ผมบ่แตะเลยมื้อนี้ ผมบ่แตะเนื้อนะครับ กินของพวกนี้ก่อน เพราะว่าเนื้อน้องซื้อมาว่าอ้ายมัก คันมาเทื่อใดนี่ต้องได้ซอยจุนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ซอย
ซอยก็กินผู้เดียวบ่แซ่บเนาะ
ซอยก็กินผู้เดียวคือเก่า เอา
อิ่มแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน กินข้าว แม่น เว้ากันนะครับ นางกับแม่ แม่ก็นอนเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ก็อาจจะมีเสียงแทรกมานิดๆ นะ
แม่น เพิ่นเห็นเฮาบ่กินข้าว เป็นหยังคือบ่หาข้าวกิน
หาข้าวกินว่าซั่น ครับ โอเคนะครับผม แม่น เจอกันคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ
สบายดี